สวัสดีครับช่องวิถีชาวบ้านอีสาน Channel บ่าวคำใสบ่พอพี่น้องคือเก่าคือเดิมแล้วพี่น้อง มื้อนี้มีภารกิจพาพี่น้องมา ทั่วกินข้าวปลาได้อพี่น้อง นอนทงนอนทามื้อนี้ มาอยู่อำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามนี่พี่น้อง อันนี้เป็นสวน ให้ อ่าต้องบอกว่าเป็นพื้นที่การเกษตรที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ ของทางพี่โกเพิ่นเนาะฉายาเพิ่นพี่โกเพิ่นนะครับ เพิ่นเป็นเจ้าของที่แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นติดภารกิจนะครับ เข้าเวร โอ้พี่น้องนี่คือบรรยากาศโดยรอบเบื้องต้นนะครับ ที่ แพทย์ในพี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้ที่พากันตั้งซุ่มตั้งแคมป์นอนนี่แหละพี่น้อง กำลังที่ ลงเอาปลาแต่ใส่เป็นวิธีการซีดเบ็ดเด้นะครับมื้อนี้นำทีมโดย พี่เต้าเด้พี่เสน่ห์นะครับ เพิ่นเป็นเซียนเซียนเบ็ดเด้พี่น้องเพิ่น มือฉมังอยู่แล้วนะครับมื้อนี้จะพาพี่น้องไปติดตาม เริ่มจากตอนนี้นะครับ ไปถึงช่วงจักน้อยค่ำๆนะครับ เดี๋ยวก่อไฟก่อหยัง ค่อยๆบรรยากาศไป แต่บรรยากาศนอนทงนอนทาแต่ว่ามื้อนี้อยู่ทางขาโคกจังน้อยแต่ว่าบรรยากาศนี่ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องให้พี่น้องเห็นนี่เดี๋ยวติดตามไปได้พี่น้องแล้วเดี๋ยวพอกันค่ำๆเดี๋ยวครับติดตามไปช่วงแรง ตรงนี้เป็นบริเวณข้างสาเลยพี่น้องนะครับ สานี่เป็นสาที่แบบปล่อยปล่อยป่าเทิงป่าเลี้ยงป่าธรรมชาติโอ้โหป่าหลายพี่น้องมื้อนี้แหละ <laughs> ทีมงานที่ ต้องมีภารกิจเอาขึ้นมาจากสาให้ได้นี่กะซั่นบ่มีแนวกินแต่มื้อนี้แต่ว่าจังไดมาครับทีมงานคุณภาพเพิ่นนะครับทางพี่โตนมี เบ็ดมา สองหลังถือว่าบ่บ่พลาดแน่นอนมื้อนี้พี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่อปลาปลากดครับพี่น้องครับปลากดที่เป็นแบบใดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับพี่น้องครับติดตามมาครับ นี่พี่น้องอู้ยตรงนี้ นี่เป็นทางเขามาเนี่ยพี่น้องนี่ นี่ผู้ใดมีบ้านสวนนี่ก็ถือว่า เป็นลักษณะแบบนี้แหละพี่น้องครับมีสามีหยังเลี้ยงปูเลี้ยงปลาไป นะครับอันนี้ห่างตัวเมืองอยู่ประมาณ สองสาม กิโลถือว่ากำลังดีครับ นี่เป็นบ่อปลากดด้วยนี่ นี่ที่ไอ้
บ่ปรากฏเพิ่น
ขึ้นบ่
บ่ทันขึ้นต้องเอาเหยื่อเหยื่อ
มัน
เหยื่อหัวอาหารอยู่อยู่ในอั่นโอ่งพู้น
อันนี้บ่อปลากดของแท้เลยพี่น้อง
มีแต่มักเล่น
<laughs> บ่อปลากดนี่หมายว่าไม่เห็นนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> เป็นเป็นเลี้ยงปลากดได้พี่น้องนี่นี่นี่แต่พอดีมันบ่ขึ้นมาพี่น้องมันบ่มีหัวอาหารให้มัน แต่แพทย์ในเบิ่งนะภาพรวมนี่ เลี้ยงถึง มีอ่าเป็นโซลาร์เซลล์นะครับเป็นโครงการ ที่เพิ่นเจาะบาดาลไว้นี่อู้ยแต่ว่าอลังการน้ำบ่ขาดพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวติดตามไปครับมื้อนี้นะครับเดี๋ยวติด อ่าลอง สิบเบ็ดหาปลาจักหน่อยก่อนนะครับเดี๋ยวดังไฟก่อไฟย่ำแรงขึ้น พาพี่น้องมาย่างปลากัน เอาติดตามไปครับ นี่ครับโอ้ยนี่เบิ่งเบ็ดพี่น้องนี่ละ
เหยื่อสำเร็จ
นี่ละแนวหาอยู่หากินมื้อนี้เป้าหมายเฮา นี่ปาด ขั้นขั้นเท่าใดไอ้นี่ราคา พี่เตาเด้
ขั้นขั้นนี้ สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบอู้กำลังกำลังงาม
อันนี้ ห้าร้อย
เอานึกว่าร่วมกัน
บัว
ว่าจะร่วมกันเลยพี่น้อง
ว่าซื้อซื้อตั้งแต่สิบปีที่แล้ว
ตีสิบปีที่แล้วโอ้ตอนนี้นาทีหลักหลายพัน นี่พี่น้องมันสิมีนี่รูปแบบมันนี่ สิมีเอ็น โอ้ผู้ใดข้อเบ็ดก็สิเข้าใจดอกนี่ นี่เบิ่งเบิ่งอาหารเบิ่งอาหาร อันนี้เป็นเป็นอาหารเขาเอิ้นอาหารยังไงนี่
ไอ้เหยื่อสำเร็จรูป
เป็นเหยื่อสำเร็จรูปเด้พี่น้องหอมหอม พี่น้องไม่ได้กินดอกแต่ทางนี้ได้กินอยู่ ได้กินหอมครับนี่ เดี๋ยวได้เบิ่งวิธีการเพิ่นกำลังกำลังเตรียมอยู่ นี่ครับ นี่ นี่ ของจริงของจริงเดี๋ยว นี่พี่น้องเบิ่งใส่เหยื่อเด้ออ๋อ กินนี่เดี๋ยวมันอิ่มไปตัวนี้เหยื่อ <laughs> โอ้ อืมข้างปั่นเหยื่อเลยพี่น้อง แล้วไปผูกใส่ทุนครับ
ขึ้นอยู่
นี่ มาผูกใส่ทุนได้นี่ นี่พี่น้อง ใส่ทุนนี่ ใส่แบบแบบนี้บ่
แค่นี้ครับ
อืม
ล็อกปุ๊บเรียบร้อย
เอามานี่
ตีลงไปเลยบัด
เอามาเนี่ยเอา เอาพี่น้องพร้อมแล้วเบิ่งเด้อ ไม้นี่เฮาหมานบันได ฟึบ โอ้ ปลาเดี๋ยวมันตื่นดิเนาะมานี่ เอาแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้วเจ้า เอา เอา เงียบอีกแล้วเงียบอีกแล้ว มีหลอกมีหลอก มีหลอก เออ เออ ของจริง โอ้เปิดปลาเข็งนี่ เปิด เอา โอ้ ปลาเข็งใหญ่เลยพี่น้องตัวใหญ่ ตัวแรกตัวแรก จริงครับ เอาพี่น้อง ไปเรื่อย เอา ได้ไฟมากสิ แจงหูแจงตาจังหน่อย น้ำดีไฟดีไฟถึงพี่น้องนะครับ บ้านสวนนี่ถือว่า ยุคสมัยนี้นี่ หาอยู่ หากินข้างนอกนี่แหละครับเพราะว่ามัน อยู่ในเมืองมันก็ หลากหลายคนหลาย หลายเรื่องหลายเล่าวบางทีครับก็ ไปมีก็ถือว่าดีไปนะครับบางคนก็สรรหาอยู่ เอาสองไม้เลยครับพี่เต้าจัดให้ นี่ เอา เอาเดี๋ยวมาเบิ่งช็อตมันมันได้ปลาใหญ่พี่น้อง <laughs> เอา อุ้ยรอบนี้หลุดหลุด โอ้
ถ่ายในปลาคิง
ปืดเอาอีกแล้ว โอ้ย เบิ่งดูพี่น้องปาดของจริง นี่ อู้ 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 เอา เออ <laughs> โอ้ ยังนี่ปลานิลบ่
ปลานิล
ปาดเอา
อีกแล้ว
ฮะ
สองตัว
โอ้ยหนักสองตัวตัวนี้ไหม โอ้
โอ้สองตัวนี่
โอ้ของจริงของจริงของจริง โอ้ พี่น้องกินข้าว <laughs> ทีมงาน พี่บงโอ้ยังรอครับ
น่า
ตอนนี้กำลังกินข้าวกินข้าวแล้วก็ มันไปเรื่อยเดี๋ยวย่างปลาได้พี่น้อง
ใช่ไหม เอาวันจันทร์
นี่ครับ
โอ้เดี๋ยวกลับไปเปลี่ยนชุดกันนะ
ไฟกำลังกาพี่น้องได้ปลาแล้วดิได้ปลาหลายตัวเติบอยู่ครับ
วันอาทิตย์
นี่ครับโอ้บรรยากาศกินข้าวทุ่งได้มื้อนี้ นี่ละนะครับ กำลัง
เดี๋ยวว่าไปใส่ชุด
แต่งองค์ทรงเครื่องอยู่นี่ครับ
วันอาทิตย์ไง
แถวนี้บรรยากาศดีอากาศกำลังเย็นครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งปลา ได้เนี่ยจังหน่อยแล้ว นี่แต่ว่าพระท่านลงมือหรอกนี่ เจ๋ง ครับ นี่ครับ เดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวก็ที่ บรรยากาศไปเลยพี่น้องนะครับติดตาม เออ ลองทดสอบพี่น้องจัดเลย ปลาสด โอ้ยปลานิลจังครับนี่นี่นี่ เกียเอียบแบบนี้เผาพร้อมขี่ได้พี่น้อง เผากอดสดๆพร้อมขี่ นี่ครับ เผากินสดๆเลยนี่ นี่เพิ่ง เดี๋ยวสิจะย่อยขึ้นมาปลาใหญ่ๆนี่ ย่างให้พี่น้องเบิ่งละมื้อนี้ บรรยากาศนอนตรง เต็นท์หัวท่านกลางให้พี่น้อง
เดี๋ยว
เดี๋ยวทีมงาน ทีมงานกลางเต็นท์เนาะ เต็นท์ปีหนึ่งกลางบดบดบกี่เทียบ่ได้กลาง กลางยังไง พี่น้อง
เนี่ยอีกส่วนนึง ส่วนนั้นคือกันมันควยไปหั่น
นี่
วาง
โอ้บรรยากาศได้เลยพี่น้อง เงียบกิ๊บพร้อมเงียบสนิท
อะไร
ลองดูเดี๋ยวลองปาก อืมปากกำลังสวยนี่พี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่ง นี่ ไอ้น้อง <laughs> ทีมงาน
มันปล่อย
อืมตามอายุ ฮะ
ปึ๊บนี่พี่น้อง
ไม่ทะลุใช่ไหม
มีหลายเต็นท์เลยแต่ว่าอันนี้ <laughs> ตัวอย่างพี่น้องเบิ่ง นี่ครับเอาละ นี่
ทีนี้เอานี่ ทีนั้นเข้า
ฮึบ อืมใช้ได้เจ๋ง
ถ้ามันเข้าไปอีกทางนึง
โอเค
น่ะ
ฮึบ
พ่อเมียแนว
ไปยังไง ทางยังไง
เอ้ามันก็เป็นสีพี่น้อง เอ้าไม่อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม
กลางยัง
เอาเดี๋ยว ดื่มมาอีกแล้วพี่น้องเอาไหมเอาไหมโอ้ โอ้เดี๋ยวแพทย์บรรยากาศเอาอย่างนี้แหละเป็นสีแล้วครับ เป็นสีแหละนี่ครับ ครับนี่เป็นสี เออว่าพี่น้องมาอยู่ตรงอยู่ตานี่แหละ เอาเดี๋ยวนอนบ่เหนียวนี่เดี๋ยวติดตามไปก่อน ดู โอ้ยเต้นพระตุดงอีดีละ โอ้ย โอ้ยเอาเอา โอ้ของจริง
ตะเพียน
โอ้ งาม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 ปาด
ถ่ายรูปคู่พูดแล้ว
เอ้ยปลาทูก็ได้ปลาทูก็ได้ปลาทู
ถ่ายร้านนี่ เอาจับเอาจัด
เฮ้ยจัด พี่น้องได้ปลาทูครับ เอ้ยสายพี่ยอมมีปลาทูอยู่ในทะเลเด้ นี่ครับปลานิ่นคู โอ้เอาเอาไปจัดการเอา พี่น้องครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีสองเลยพี่น้อง เราเซฟพัฒนอนนะครับกับ นั่งกินหยังไปแน่บอกกันไปแน่คุยกันไปแน่นะครับบรรยากาศ ก็เก็บภาพมาฝากพี่น้องครับ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่นะครับพี่น้อง อันนี้ก็อยู่ได้กลางทุ่งกลางท่านี่แหละครับ นี่ให้ฟังเสียงให้พี่น้องเงียบๆไปฟัง นี่ครับเงียบดีครับ เดี๋ยวจะขอตัวลาไปแล้วครับเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าพอกันครับพี่น้องครับ ที่เบิ่งมามาสีดเบ็ดต่อนะครับ พี่น้องเบิ่งตอนนี้บรรยากาศ นี่ครับ ขอตัวแล้วครับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องครับ เศร้าเลยวะ โอกาสกำลังดีพี่น้องครับ ตื่นเช้ามากับทีมงาน สีดปลาไปอยู่ดิ เดี๋ยวจี้ปลาจะเศร้าเลยพี่น้อง จี้ปลาจะเศร้า
พี่แตงนี่ก็ปี
ตายก่อน ห้าสิบเจ็ดนี่ก็อันจะขึ้นห้าสิบนี่บุญหัวเรา ตายก่อน ซื้อเหล้าเนี่ยเขากินละ
เมียขายจะโลกกูเราก็พ่อ
แล้วไปแล้วปันให้โลเลย
ตรงนี้ปล่อยกบเด้พี่น้อง เพิ่นพับเพิ่นไปกบครับแต่ว่าเมื่อท่านเห็นนั่นเดี๋ยวเพิ่นล่องปล่อยเบิ่ง ตรงนี้เป็นป่าคาเด้ โอ้สร้างเป็นเน็ต บ้านสวนเด้ครับบ้านของ พี่ตำรวจเพิ่นครับ โอ้เพิ่นเก่งเด้เพิ่นเฮ็ดเนี่ยครับที่ตรงนี้ สิบกว่าไร่นี่มันดูแลเองหมดครับเป็นต้นไม้เพิ่นปลูกบ่เป็นทางเขาเลยครับบ่าวใส่ยางมาเป็นทางเขา นี่ครับ นี่ก็ป่าคาเด้พี่น้องนี่เห็นบ่ อ่า อ่าโอ้ยนี่อะไรพี่น้อง นี่ครับ ตั้งหน้าเป็นห้วยได้พี่น้องนี่ นี่ครับ อันนี้มันก็ปลูกเขาอยู่ อันนั้นอาจจะมีสาสาหนึ่ง ถือว่าโอ้เจ๋งละ แน่นอนเลย แน่นอน นี่ครับ นี่ทางเขา นี่ทางมันก็เป็นหม่องพุละบ่าวใส่ทีมงานตั้งแคมป์อยู่ครับครับ นี่ครับทางเขา นี่พี่น้อง สวัสดีครับยามเช้าครับ
เพราะไอ้แสงมาถามนี่แหละรถเขาขับมาดีๆมาถามแล้วเลยดัก
นี่ก็เป็นโซนบ้านเลยพี่น้อง บ้านใหม่หลังเก่านี่ครับอยู่ธรรมชาตินี่สิล่ะ โอ้สบายสบาย แต่ที่เป็นป่าแน่ก็ธรรมดานะพี่น้องเนาะ นี่